เมื่อสักครู่นี้นะครับ มีฝนตกลงมานะครับ แล้วก็นกก็บินเข้ามาในบ้านนะครับ ตอนที่ผมกำลังดูมหาจุลกฐินอยู่นะครับ และแมวก็กัดมันครับ ผมพยายามช่วยชีวิตมันไว้นะครับ แต่ว่าช่วยไว้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าแมวกัดมันแรงมากครับ มันก็มาตายในมือผมนะครับ ว่ากันว่า อัลลอฮ์ทรงให้เมฆทรงให้ทรงทรงให้นกคาบก้อนหิน ไปทิ้งพวกที่ทำลายเมกะ ไม่รู้ไม่รู้ว่าอัลลอฮ์ส่งนกมา พร้อมหมายความว่ายังไง แต่แมวกัดมันตายครับ นี่นะครับ มันมาตายมือผมนะครับ เมื่อสักครู่หนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้เริ่มตัวเย็นแล้วนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็จะฝังมัน เนี่ยนะครับ เป็นสภาพของนก มันบินเข้ามาในบ้านตอนฝนตกครับ ตอนผมฟังจุลกฐินอยู่